เนื่องจากความตายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ความเสียใจจึงเป็นส่วนหนึ่งของความรัก การเลิกราอาจเป็นเรื่องยากและท่วมท้น ความคิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในอดีตของคุณ อาจจะกลับมาอีกเรื่อยๆ ทำให้รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเดินหน้าต่อไป ในที่สุดคุณก็ยอมแพ้ต่อความเหงา ไม่มีวิธีแก้ปัญหาเดียวในการจัดการกับความเจ็บปวด จากการเลิกรา แต่การหลีกเลี่ยงโซเชียลมีเดีย เปลี่ยนลุคเพื่อปรับอารมณ์ และแม้แต่การจัดปาร์ตี้สังสรรค์เองก็สามารถช่วยได้ บางคนเลือกที่จะอยู่เงียบๆและอยู่คนเดียวหลังจากการเลิกรา โดยเก็บความเจ็บปวดไว้กับตัวเอง แต่การซ่อนความรู้สึกของคุณมีแต่ความล่าช้าในการจัดการกับความเจ็บปวดเท่านั้น วิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันตัวเองจากปัญหาภายในคือ การแสดงออกถึงสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ไม่เป็นไรถ้าการเลิกราของคุณเจ็บปวดมากกว่าที่คุณคาดหวัง และก็ไม่เป็นไรถ้าอารมณ์ของคุณรู้สึกควบคุมไม่ได้ คุณไม่จำเป็นต้องแกล้งยิ้มเมื่อคุณรู้สึกตรงกันข้าม หากการแบ่งปันความเจ็บปวดกับคนที่คุณรักช่วยได้ อย่ารอช้า พูดคุยกับพวกเขา และให้พวกเขารู้ว่าคุณกำลังเผชิญกับอะไร ถ้ามันยากที่จะแสดงความคิดของคุณด้วยวาจา ให้ลองเขียนมันลงไป ยิ่งคุณแสดงความเจ็บปวดออกมามากเท่าไหร่ มันก็จะส่งผลต่อคุณน้อยลงเท่านั้น จำไว้ว่านี่เป็นเพียงจุดสิ้นสุดของบท ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตของคุณ แม้ว่าจะรู้สึกเหมือนว่าโลกทั้งใบยอมแพ้ต่อคุณ แต่จงจำไว้ว่าพระเจ้าจะไม่มีวันยอมแพ้คุณ ผู้คนอาจไปและมา แต่พระเจ้าทรงดำรงอยู่ และพระองค์ทรงต้องการให้คุณพักผ่อนในความสบายใจ แห่งความรัก สันติสุข และการสถิตอยู่ของพระองค์ คุณสามารถพบความโล่งใจและความเป็นเพื่อนที่แท้จริงได้ในพระองค์